สวัสดีจ้าพี่น้อง กระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้กระถินน้อยได้ของดีของแซ่บมาอ้างจ้าพี่น้อง มื้อนี้กระถินน้อยได้เห็ดเผาะมาจ้า นี่ค่ะ ผู้ใดเคยกินบ่น้อ อันนี้เอิ้นว่าเห็ดเผาะหนังเด้อจ้า อันนี้เฮายังบ่ทันได้ล้างขี้ดินออกเนาะจ้าเนาะ ก็สิเป็นดำๆประมาณนี้ เพิ่นเก็บมาจากแถวเทิงภูเขาจ้าพี่น้อง ซื้อมาล่าสุดตอนนี้แถวบ้านกระถินน้อยก็กิโลละ 600 ถึง 700 บาทเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ สดๆอ่อนๆเลยค่ะ เพิ่งออกมาใหม่ อ่อนทุกลูกจ้า แม่ค้ารับประกันเนาะค่ะ เฮาก็สิมาล้างซาวน้ำลูบขี้ดินออกเนาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ขี้ดินมันก็หลายอยู่เด้อจ้า เพราะว่าอันเห็ดเผาะถ้าผู้ใดเคยไปเก็บก็สิฮู้ว่าต้องขวดเอาในดินเนาะจ้าเนาะ พอเฮาล้างเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะไปหาเก็บผักอีตู่จ้า มื้อนี้จะแกงใส่ผักอีตู่แล้วก็ผักติ้วให้มันส้มปล่อยๆจักหน่อย ที่จริงแล้วแกงเห็ดเผาะถ้าได้ใส่อีหลอกเนาะจ้า อีหลอกพวกตระกูลพวกบุกจั่งซี้เนาะค่ะ บ้านกระถินน้อยเอิ้นว่าอีหลอกนี่สิแซ่บคักเป็นตาหน่ายจ้า แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ค่ะ เพราะว่าแถวบ้านกระถินน้อยฝนบ่ทันได้ตกคัก อีหลอกมันบ่ทันได้ออกเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็จะมาเก็บผักติ้ว <laughs> ผักติ้วช่วงนี้ก็จะอึดยอดจักหน่อยเนาะจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะตำพริกจ้าพี่น้อง ใส่พริกสดหรือว่าพริกแห้งอิหยังก็ได้ตามใจชอบ อันนี้กระถินน้อยก็เก็บมาจากครัวเรือน บักพริกผสมปนเปกันไป ความเผ็ดตามชอบของแต่ละคนเลยเด้อจ้า อ๋อ ลืมบอกว่าเห็ดเผาะอันที่มันมีน้ำอยู่นั่นบ่แม่นน้ำล้าง มันเอาออกบ่หมดเด้อจ้า เพราะว่ามื้อล้างกระถินน้อยเนี่ยยังบ่ทันได้แกง ก็เลยเอาต้มไว้ มันก็เลยมีน้ำเนาะจ้า เฮาก็จะปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรส น้ำปลาแดกนัวๆเนาะจ้า วิธีการเก็บเห็ดเผาะ ถ้าพี่น้องได้เห็ดมาหลายๆกินบ่ทันเนาะจ้า ให้ต้มให้มันสุกแล้วก็เก็บใส่ถุงมัดปากแช่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้า เอาเทิงน้ำที่เฮาต้มล่ะค่ะ ใส่ไว้เลย น้ำนัวมันจั่งบ่ออกเนาะค่ะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยจ้าพี่น้อง พอแบบส่วนผสมทุกอย่างสุกรวมกันแล้ว เฮาก็ใส่ผักติ้วแล้วก็ผักอีตู่ลงไปเนาะจ้า ถ้าผู้ใดอยากได้ส้มหลายก็ใส่ผักติ้วหลายๆเนาะจ้า หรือว่าจะใส่เป็นบักขามเปียกลงไปนำก็ได้ แต่กี้เฮาสิใส่ผักอัน แม่เอิ้นว่าผักหยังเกาะ ผักออบแอบค่ะพี่น้อง พูดอันเวลาเห็ดเผาะออกหลายๆ เพิ่นจะเอามาขายแล้วพร้อมผักออบแอบจ้า มันสิออกรสส้มคล้ายๆผักติ้วคือกัน อันนี้ก็แซ่บ แต่ว่ามื้อนี้กระถินน้อยบ่มีก็เลยใส่ผักติ้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะ ของดีราคาแพงนะจ้า มื้อนี้กินของแพงเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า